สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
วันนี้เรามาพบกับช่องเอวีอาร์ตี้ลันลานะคะ
เอวีอาร์ตี้หลันลา
เอวีค่ะ
น้องอาร์ตี้ครับ
วันนี้เราจะมาทำไอติมนะคะ
ไอติมไมโล อย่างแม่มาจะใส่อันนี้ก่อน
ใส่
ใส่ส่วนผสม
ใส่ส่วนผสม
อ่ะ
เดี๋ยวจะใส่อันนี้เลยนะครับ
ช่วยใส่กันใส่เลยนะคะ ใส่อันไหน
ใส่เลยค่ะ
อุ้ย
ใครกินอันไหน ชอบรสชาติแบบไหนก็ทำเอาเองเลย
ใช่ทำง่ายมากเลยค่ะ ดูจากช่องน้องบีมนะคะ
ทำเลยลูก ทำเลย
แต่งอู้
อันนี้เอาไว้โรยไม่ใช่เหรอคะ M M อ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่าใส่ค่ะใส่
ไม่ใช้ไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
ขอยิ้ม
แบบนี้
เออนิดนึง
โอ้
คน
ใช้นมอะไรทำคะ
ใช้นมโอวัลตินค่ะ
ไมโลใช่ไหมคะ
ใช่โอวัลตินหรือไมโลก็ได้แบบไหนก็ได้นะคะ
ไหนดูดูของอาร์ตี้ อาร์ตี้ใส่อะไรไปบ้างครับ
ใส่เครื่องหลายอย่างแล้ว
รู้สึกจะหยิบแต่โอริโอนะครับ
เอาวันขาว
ทำไมอะคะนอนไม่มาละลายหมดแล้วอ่ะ
อ่ะใส่ไปลูกใส่ไป
เอาหมดเลยไหมเอาหมดเลยไหมอ่ะ
จะใส่ เปล่า
ใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอ พอหรือยัง
อันนี้
ไม่หมดเลยก็ได้
เอาโอริโอใส่อันนี้
เกี่ยวไหม
น่ากินมากเลยค่ะ
พอแล้วแค่นี้พออืม
อืม
พี่จะบอกเอาปะ
เดี๋ยวต้องเอาไปแช่เย็น
ใส่ไม้ไอติมหรือยังครับ
ใส่ไม้ติม
เอาไหม เอาเปล่าตี
ต้องเอาไปพับก่อนไม่ใช่เหรอพับก่อนนะ
ตีเอาเปล่าเนี่ย ตีเอาเปล่า
พับก่อนเสร็จก็ปิดอันนี้เสร็จก็เสียบ
อ่ะ อ่ะใส่ไม้ไอติมทำยังไง
ไม่ต้อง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 
โอเค เราจะพับก่อนนะฮะ
เราต้องพับแบบ.